เกี่ยวข้าวเป่าซังย้อนความหลังครับ
นะครับใช้เวลาที่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีกันในเมืองสตูลนะครับนี่คือ
ตอนนี้เกี่ยว
พิธีการเก็บข้าวนะครับแต่ว่าลงแค่เก็บข้าวบ้านเรานี่แหละครับ
ด้วยนะครับ
ห้าชมยักษ์นะครับพาปันนี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ตำบลกวนสตออำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับมาเล่การลงแค่เก็บข้าวนะครับไม่ว่าจะเก็บโดยเขี้ยวหรือว่าเก็บโดยแกะวันนี้ไปเล่เก็บโดยแกะก่อนนะครับมีการเก็บโดยแกะเก็บปันผือนะครับ
สัญญาณด้วย
การเก็บข้าวนี้นะครับเขาใช้เวลา15 นาทีนะครับว่าใครเก็บได้มากกว่ากันนะครับนี่เป็นการแข่งขันนะครับนี่มาป้านะครับ
นะครับอยู่ที่
มาช่วยกันเก็บข้าว
ครับไปที่
เก็บแข้งกันเลยวันนี้วันตะ
นะครับ ขึ้นมาขึ้นมานะครับผู้ไม่ทำการแข่งขันนะครับขึ้นมา
และก็นี่การเก็บข้าวด้วยเขี้ยวครับนี่ด้วยเขี้ยวเล็กเดียวด้วยแกะนะครับนี่ด้วยเขี้ยวนะครับ เส้นกองเชียร์เต็มมาแล้วครับ ใช้เวลา15 นาทีนะครับไว้ใครได้เก็บมากกว่ากันนะครับ นี่กองเชียร์กับกองเชียร์
นะครับ ไม่เกิน5 นาทีแล้ว
นี่มาเลยครับ บังดำผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ตอนนี้
ทำปี
ไลฟ์สด
ผลิตปีเล่นะครับว่าแล้วก็เป่าให้กว้างนะครับ ว่าก็พัมมือปันพลือนะครับปีทำโดยสั่งครับ ปีหนุ่ยอันเล็กๆนะครับอันนี้เอียเทโลเอ็นกันนี่แหละ
เพจไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด
ลองเลยวิธีการทำปีนะครับนี่บังดำจะช่วยเลยครับ
นะครับการเกี่ยวข้าวนะครับการเกี่ยวข้าว
ก็ไม่ดังก็ต้องโยนก่อนโยนลู่ให้มันกลวงกลวง <laughs>
ไม่มีคนต่อสู้
นี่นะครับก็นักศึกษานะครับก็มาโลกมาเก็บข้าวกันเล่นนะครับนี่ลูกหลานเที่ยวนี้นะครับก็เก็บข้าวเป็นกันทางเพศนะครับ
ไปเถบอกไปแล้วนั่น
นี่เก็บโดยแกะครับ
โม่ไปเรือไม่เรือนะครับเอาไป นั่นเลยวันนี้ กินน้ำกินน้ำไปกินน้ำไปกินน้ำ ครับ10 คน
นี่เก็บได้แล้วครับนี่ครับ
1,000 บาท
การเก็บข้าวด้วยแกะ มาเลยการแข่งขันเล่นเอ็นบิงหน้ากันตอนนะครับ นี่การเล่นกล้อง เวลาเก็บข้าวเสร็จนะครับเขาเล่นกันเด็กๆก็จะเล่นกันนะครับว่าใครจับ อีกฝั่งหนึ่งจับอีกฝั่งหนึ่งได้ ฝั่งที่เล่นไปจะชนะนะครับนี่ตกจับได้จะแพ้ครับนี่เสื้อน้ำเงินจะจับเสื้อที่ขาวนะครับถ้าว่าจับได้แพ้ครับได้นะไปหนึ่งคนสองคนครับไอ้คนนี้แพ้นะแพ้นะ แพ้นะครับตกจับได้เม็ดนะครับโหลดแค่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวมาเลยอีกโลบเลยนะครับ ไปแล้วครับเริ่มแล้วครับ นี่ตอนนี้เสื้อที่เหมือนจะจับเชือกสีขาวให้ได้นะครับจับไม่ได้ครับจับไม่ได้จับได้แล้วครับ ต้องจะไม่อยู่ครับจะไม่อยู่จะไม่อยู่ ไม่มีใครรอดครับ เล่นเอ็นบิงหน้าก็ต้องมีการบาดเจ็บกันมั่ง <laughs> เดี๋ยวเรามาเล่นการแข่งขันเป่าปีกันมั่งนะครับ
ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
เป่าปีโดยสั่งข้าวครับ
กินข้าวเหนียวอยู่อีก
นี่นักกีฬาพร้อมครับ
เดี๋ยวกฎกติกา เดี๋ยวพูดเยอะนะ หมู่แปดตกลงหมู่แปดกับหมู่10นี้เขาจะส่งตัวแทนไหมคะหมู่6หมู่7หมู่8ค่ะ
นี่ก็จะเป่าปีแข่งกันครับว่าใคร ทำแล้วเป่าเสียงดังว่าเปลาะว่ากันว่ากันไปนะครับฮ่า ปีนี้ทำโดยสั่งข้าวครับ <laughs> นี่ครับเอาสั่งข้าวนี่นะครับมาทำเป็นปีนะครับนี่ปีแบบบานๆนะครับ
นี่ลงเก่ง
กองเชียร์ลุยนะครับ <laughs> นี่บังอุเซนลีมัดนะครับก็จบไปแล้วครับ
ทีเดียว คนสอง
เดี๋ยวตันต่อไปนะครับบังอุมาสระดีนะครับให้จะโชว์การเป่าปีอะไรครับนี่ ไม่ธรรมดาครับ นี่ปีโดยสั่งข้าวนะครับแต่เป่าดำได้ถึงขนาดนี้ ประเพณีฟื้นฟูวิถีชาวนาครับ <laughs> โอ้สร้างความสุขใจกับกองเชียร์มากครับ นี่ครับ ปีสั่งข้าวครับ นี่ครับปีสั่งข้าวครับ
วิ่งมา
เอง